สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มอินดี้นะครับเนาะวันนี้บ่าวเข้มกับทีนี่ครับมาพอขอกของม่วงงามนะครับเนาะอยู่ที่บ้านผือโปดนะบ้านผือโปดอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับพอดีว่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากจะเปิดราคาเนาะบ่าวเข้มก็เลยขออนุญาตเพิ่นนี่ครับมาแวะมาเมืองนะครับเนาะเดี๋ยวจังได้กะสิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมมาชมเมืองแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวเพิ่นดีว่ามีโตเปิดแบ่งให้พี่ให้น้องเขาได้ไปเลี้ยงนะครับเนาะให้ไปเลี้ยงได้ไปพัฒนาต่อยอดนะครับมาเมืองครับ ที่นี่เขามาพบมาพอกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มนะครับเนาะเดี๋ยวมาให้เพิ่นบอกสู่ฟังนี่ละกันครับว่าเขาอยู่บ้านใดที่ตั้งยังจังไดเนาะครับเนาะพี่สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมพี่หยังนะครับพี่นี่
ชื่อบีครับ
อ่าพี่พี่บีเนาะ
ครับชื่อบีครับ
อ่าพี่บีอ่าฟาร์มเขาชื่อว่าจังไดครับพี่
เอ่อ JS Farm ครับ
JS Farm
ครับผม
อ่า JS เก้า Farm นี่เนาะ
ครับผม
สถานที่ตั้งอยู่ไสครับพี่
อยู่บ้านผือโปดครับตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับผม อ่าครับผมเนาะอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้งัวเขามีหลายป่ะพี่ที่ว่านี่
ครับผม ครับผม มีอยู่ประมาณเจ็ดโตครับเป็น
ประมาณเจ็ดตัวเนาะ
ก็เป็นสามโคมอะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีแม่สาวตัวหนึ่งครับ
ครับผมมันว่ากับมีทั้งแม่สาวแล้วก็ทั้งงัวแม่ลูกกันป่ะพี่
แมนครับผม
อ่าวันนี้เขาว่าเขาจะเปิดแบ่งให้พี่ให้น้องเขาได้ไปเลี้ยงอยู่ป่ะครับ
มื้อนี้เปิดยกคอกอะครับ
อ่าเปิดยกคอกเนาะเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่พามึงพาชมในละกันพี่พี่โตใดแน่
<laughs> ครับผม ครับ ก็เดี๋ยวเบื้องตัวแรกครับ
ฮะ
อันนี้เป็นแม่สาวครับ เป็นลูกซีวายนะครับศูนย์เก้าหกครับ
ตัวแรกนี่ป่ะพี่อ่า
ครับผม
เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก
แมนครับลูกซีวายศูนย์เก้าหกครับ
อ่ะลูกของซีวายศูนย์เก้าหกเนาะ พี่มาฟังให้กันครับ
ครับผม
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกคนนี้จักเดือนแล้วครับพี่ตัวเนี่ย
อันนี้ได้สิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือน
ครับผม ได้สิบสี่เดือน
อ๋อ อันนี้เขามีใบมีหลอดผสมเพิ่นมาปะ
เอ่อมีใบมีหลอดเยอะครับ อันนี้มีใบมีหลอด อันนี้เป็นลูกซีวายนะศูนย์เก้าหก
อ่า อันนี้คือเป็นใบผสมของเพิ่นมาเนาะ
แมนครับ
อ่าเพิ่นว่าเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ครับ
อ่านี่ครับนี่มีใบมีหลอดให้นำนะครับเนาะ
ครับ อันนี้ได้สิบสี่เดือนครับ
นี่ อายุสิบสี่เดือน
แมนครับ
อ่าบัดนี้งัวงัวตัวนี้มีลักษณะเด่นจังไดในพี่ลองบอกสู่ฟังหน่อยครับนี่ตัวนี้
อันนี้มันนอกครับ นอกมันตั้งตรงครับ นอกมันตั้งตรงครับ
อ่า ตะนอกตั้งตรงขาหนาครับผมแล้วก็
แมนครับตะนอก แล้วก็
สีแดงดีเนาะ
ไอ้ สีแดงดีครับ
อ่าสีแดงดีลำโตเพิ่นก็ถือว่าลำโตยาวครับ
ครับ ครับ
ลำโตยาวดีแล้วก็มึงข้อเพิ่นเนาะนี่
แมนข้อสั่งใหญ่ครับ
อ่า พอสร้างไงแล้วก็
แมนครับ
สะดือนี่ก็ถือว่ากระชับดีนะพี่เนาะนี่ครับ
ครับ อันนี้มันมีตำหนิคือมันมีนมหาติงครับ แต่ว่ามันเห็ดมาแล้วครับ
อ่า
มันเหลือสี่ติงครับตรงนมมันครับ
อ่ามีซี อ๋อนี่เนาะพี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับก็ถือว่าให้พี่น้องเขาได้เมืองน้ำเนาะตัวนี้ก็มีซีแล้วแล้วก็เล็บเป็นยังไงนะพี่
ครับ ครับ เล็บงามครับ เล็บงาม
อ่าขออนุญาตมึงเล็บน้ำแม่จังหน่อยเนาะ
ครับผม
อ่านี่ครับมึงเล็บอ่ามึงเล็บนี่เล็บขาหน้าเนาะแล้วก็นี่เล็บขาหลังครับ
ครับ ครับ เชื่องดีครับ ตัวนี้เชื่องดี
เชื่องดีกินเก่งเนาะพี่เนาะ
ครับ กินเก่งครับ
อ่าเชื่องดีกินเก่งครับนี่ครับนี่เอกลักษณ์ของเพิ่นคือลำโตเพิ่นยาวเนาะเป็นลูกซีไว้เนาะพี่
ครับ แมนครับ ลูกซีวายครับ
อ่าลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนี่ครับมึงกกหางบันไทยก็ถือว่า
ครับ
ใหญ่งามดีอยู่ตัวนี้มีราคาบ่พี่เปิดไปหลายปานใดครับ
มีอยู่ครับ เปิดแบ่งปันนะครับ
ครับผมหลายปานใดเนาะตัวนี้
อันนี้เจ็ดสิบห้าครับ
อ่าเปิดไปในราคาที่เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
ครับเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
อ่าเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนี่สามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
ต่อรองได้ครับ ต่อรองได้ครับ
อ่าเพิ่นว่าสามารถต่อรองได้พะนะครับลูกซี
ครับผม
วาย ศูนย์เก้าหก
ครับ
อายุสิบสี่เดือนเฮ็ดเขาแล้ววะพี่นี่เฮ็ดบ่
ครับผม อันนี้เขาเฮ็ดเขามาครับ แต่ว่าเขามันเฮ็ดมาบ่ได้สวยงามปานใดครับ
อ๋อ
แต่ว่าแต่เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วครับ
อ่าเฮ็ดเขามาแล้วเรียบร้อยเนาะครับเนาะนี่อ่าคือว่าหน้าเพิ่นอ่าถือว่าเป็นงัวที่งามอยู่ครับเล็บขางามครับนี่เล็บงามดีอยู่ตัวนี้เล็บงามแข้งขาดีลำโตยาวสีแดงดีแดงเด่นครับตัวนี้เจ็ดหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับผม ครับผม ครับ
อายุสิบสี่เดือนเพิ่นว่าสามารถต่อรองได้ลูก
ครับผม
ซี วาย ศูนย์เก้าหกมีใบมีหลอดให้นำเนาะ
ครับ
เนาะเอามาเมืองอีกก็ได้ครับบัดนี้มีตัวจังไดแน่บัดนี้พี่ที่ว่าที่เปิดไว้
ครับ แล้วก็มาเบิ่งแม่สาวครับ
อ่ามึงแม่สาวเนาะ
แม่สาวอันนี้เป็นลูกหุ่นตันครับ
อันนี้ลูกของฮุตตัน
ครับผม
เป็นงัวแม่สาว
แม่นครับ
อายุจักเดือนแล้วครับพี่ตัวนี้
อันนี้อายุสิบเดือนครับ
อายุสิบเดือน
ครับผม
อืมฮุตตันเก้าเก้าเก้านี่เนาะ
ครับผม
อันนี้เขามีใบมีหลอดมานำบ่พี่บัดนี้
อันนี้บ่มีใบมีหลอดครับ อันนี้ซื้อมาเพิ่นก็ว่าเป็นลูกหุ่นตันนะครับ
อ๋อครับผมตัวนี้โอ้ก็ถือว่างามเนาะตัวนี้เขามีราคาเปิดบ่พี่หรือจังไดเนี่ย
อันนี้ก็มีราคาเปิดคือกันครับ
อ่ามีราคาเปิดอยู่เนาะ
ครับผม ราคาเปิดคือกันครับ
เปิดไว้หลายปานใดเนาะครับพี่ตัวนี้
อันนี้เจ็ดหมื่นห้าครับ
อ่าตัวนี้เปิดไว้ราคาเจ็ดหมื่นห้าพันบาทอันนี้ก็เฮ็ดเขาแล้วเรียบร้อยเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าเดี๋ยวมันเข้าไปเมืองได้บ่พี่หรือว่าจังได
เขามาออกมาเบิ่งได้อยู่ครับ
อ่าเข้ามาเมืองได้เนาะค่อยสิได้เห็น
อันนี้มันเชื่องดีครับ
เห็นตัว อ่านี่ครับมันจะค่อยสิได้เห็น
อันนี้ก็เชื่องคือกันครับ
ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นงัวที่เชื่องดีเนาะ
แม่นครับ
สีดีพุ่นน่ะโอ้ไปแล้ว
แม่น มันออกมามันเล่นกันแรง
อ๋อคันออกมามันสิเล่นมันสิหยอกกันเลยคือเพิ่นย่างออกมาแล้วเป็นลูกของฮุตตันนะครับเนาะฮุตตันเก้าเก้าเก้านี่คือราคาเท่าใดกับพี่ที่บอกไว้น่ะ
ครับ ครับผม อ่า เจ็ดสิบห้าคะแนนครับ
อ่าเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับผมเจ็ดหมื่นห้าพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นห้าพันบาทคือเฮ็ดเขาให้แล้วเรียบร้อยครับตัวนี้สีเป็นก็ถือว่าเป็นสีแดงเนาะ
แม่นครับ
แดงเด่นแล้วครับแล้วก็ลำโตถือว่าลำโตยาวเส้นหลังตรงครับแล้วก็มึงช่วงขาเพิ่นก็ยาวดีโครงสร้างใหญ่ครับแล้วก็มึงข้อเนาะข้อยังหนาเลยตัวนี้แล้วก็สะดือกระชับดีเนาะ
แม่นครับ ครับผม
ตัวนี้มีตำหนิหยังบ่พี่ตัวนี้
อันนี้ก็คือกันครับ มีนมหาติ่งคือกันครับ แต่ว่าอันนี้บ่ได้เฮ็ดเด้อครับ
อ๋อ
มันแบบเป็นติ่งน้อยๆครับ
อ๋อแต่ว่ามันก็เป็นติ่งหน่อยๆซื่อเนาะ
แม่นครับ
อ่านี่ครับเบื้องต้นเพิ่นออกมาย่างเมืองเนาะเป็นเด้อครับพี่น้องที่มักเนาะตัวนี้ราคาเพิ่นฮ้องไว้คือเจ็ดหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับ ครับผม ครับผม
อ่าตัวนี้เจ็ดหมื่นห้าพันบาท
ต่อรองหน่อยครับ
สามารถต่อรองได้อายุสิบเดือนว่ะพี่
สิบเดือนครับผม
อ่าอายุสิบเดือนลูกของฮุตตันนะครับฮุตตันเก้าเก้าเก้าเอาลองมาเมืองได้ตัวนี้
ครับผม ครับ
ครับตัวฟังตัวนี้ก็เป็นตัวแม่ลูกเนาะพี่เนาะ
อันนี้เป็นแม่ลูกครับ
อ่าเอาให้เป็นอยู่ข้างในแหละครับ
ครับผม เป็นแม่ลูก
อ่ะแม่ลูก อันนี้แม่นี่ได้ลูกจักตัวแล้วพี่
แม่ อันนี้เป็นลูกไอ้ตัวที่สองครับ
อ่าตัวยืนอยู่นี่เป็นตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สองครับ
อ๋อได้ได้จักเดือนแล้วครับลูกตัวนี้
อันนี้ได้สามเดือนครับ
สามเดือนลูกของพ่อใดครับ
พอซีวายครับผม
อ่าลูกของ ซี วาย เนาะ
ครับผม
ซี วาย ศูนย์เก้าหกอันนี้เขามีใบให้น้ำเนาะ
อ่าครับ มีใบมีหลอดครับ
อ่ามีใบมีหลอดผสมน้ำนะครับเนาะซี
ครับผม
วาย ศูนย์เก้าหกครับ อ๋อมีใบมีหลอดให้น้ำเนาะ
ครับผม
อายุสองเดือนได้ลูกตัวแม่พร้อม
ลูกตัวแม่ครับ
เฮ็ดเขาให้แล้วเรียบร้อยเนาะ
แม่นครับเพชรเขาเรียบร้อยแล้ว
อ่าเฮ็ดเขาให้แล้วเรียบร้อยครับตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองอายุ
ครับผม ลูกตัวที่สองครับ
สองเดือนตัวนี้ก็ถือว่างามเนาะอันนี้เขามีราคาเปิดว่าพี่ตัวนี้
แม่นครับ อันนี้มีเปิดคือกันครับ
ราคาหลายปานไหนเนาะครับพี่
อันนี้เปิดไปโค้มนี่ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้า
ครับผม
อ่าคือหนึ่งแสน
ต่อ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันครับ
ห้าหมื่น อ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับผม
อันนี้คือราคาที่เปิดที่ที่ห้องไว้เนาะอันนี้สามารถต่อรองได้อยู่เนาะพี่เนาะ
ครับผม ต่อรองได้ครับผม
อันนี้สามารถต่อรองได้ไปนะครับลูกซี
ครับ
วาย ศูนย์เก้าหกอายุสองเดือนน้ำเนาะได้ลูกตัวแม่น้ำ
แมนครับ
อันนี้แม่แม่เพิ่นท้องว่างอยู่ป่ะพี่เนี่ย
แม่ท้องว่างอยู่ครับ
อ่าแม่ท้องว่างอยู่เนาะแต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ขึ้น
ครับผม ยังบ่ขึ้นเลยครับ
อ่ายังบ่ได้ขึ้นนะครับเนาะ
ครับผม
ปกตินี่มีได้แล้ว ได้ลูกตัวที่สองก็ถือว่าให้ลูกมางามครับใจลูกมาดีอยู่แม่เพิ่นก็ถือว่าโครงสร้างใหญ่เนาะ
ครับตัวที่สอง ครับ
ส่วนส่วนสูงประมาณเท่าใดพี่ตัวแม่เพิ่น
แม่ร้อยห้าสิบครับ
อ่าแม่เพิ่นร้อยห้าสิบ
ครับผมวัดแล้วได้ร้อยห้าสิบครับ
อ่าแม่เพิ่นประมาณร้อยห้าสิบเนาะครับเนาะมึงให้ลูกมาการใจลูกก็ถือว่ามาดีครับสีสันนี่โดดเด่นเลยล่ะสีแดงดีแดงเม็ดมะขามครับแล้วก็แข้งขาช่วงขาเพิ่นก็ถือว่า
ครับผม
งามดีอยู่เอ้ามึงเล็บขานำมันค่อยสิได้เห็นเนาะสำหรับพี่น้องที่มึง
ครับ
อ๋อนี่ครับเอ้าสะดือกะไขว่ากระชับดีตัวนี้มีตำหนิหยังบ่พี่
อันนี้บ่มีตำหนิครับ
บ่นะครับเนาะอันนี้คือรับประกันตำหนิเนาะคันเอาไป
ครับผม ครับรับประกันตำหนิครับ
อ่านะครับหนึ่งแสนห้าหมื่น
ห้าพันบาท
ห้าพันบาทอ่ะนี่คือราคาที่เปิดที่ห้องไว้สามารถต่อรองได้คือเก่าเนาะ
ครับผม ต่อรองเลยครับผม
อ่าสามารถต่อรองได้ปะนะครับ
ครับผม
เอามีตัวอีหยังอีกเนาะพี่ปะเนี่ย
แล้วก็มีอ่าแม่ทองครับ
อ่าแม่ท้อง
ครับผม
แม่ฟังทางนี้เนาะ
ครับผม แม่ฟังทางนี้ครับ
อ่าแม่ฟังทางนี้เป็นงัวแม่ท้องว่ะพี่
แม่ท้องครับ
อ่าท้องที่เท่าใดแล้วครับนี่
อันนี้ท้องที่สองครับ
ท้องที่สอง
ครับผม
อ่าได้จักเดือนแล้วพี่
หกเดือนครับ
ได้หกเดือนใส่พอได้ไว้ครับนี่
ครับผม อันนี้ใส่พอ สามหนึ่งครับ
ใส่พอสามหนึ่งคือเค
ครับผม
เอฟ สามหนึ่งบ่
สามหนึ่งครับ
อ่านี่นะครับเนาะใส่พอ เค เอฟ สามหนึ่งไว้อ่านี่ครับเพิ่นว่ามีใบมีหลอดผสมให้น้ำนะครับเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อ่าใส่ เค เอฟ สามหนึ่งไว้เนาะ
ครับ
อันนี้เขาตรวจท้องไหมครับพี่เนี่ย
อันนี้ อันนี้ตัวทองนะครับ ตัวถอดทองตอนสี่เดือนครับ
อ่า ตรวจท้องตอนสี่เดือนอันนี้คือเขารับประกันท้องบ่
ครับผม รับประกันทองครับ
อ่าอันนี้มีราคาบ่ครับพี่นี่
อันนี้มีราคาอยู่ครับ
ครับราคาหลายปานไหนเนาะพี่ตัวนี้
อันนี้เปิดไปเก้าสิบหกครับ
อ่าเปิดไว้เก้าหมื่นหกพันบาท
ครับผม
อ่าเก้าหมื่นหกพันบาทนี่คือรับประกันท้องเนาะ
ครับผม รับประกันทอง
อ่ารับประกันท้องใส่ เค เอฟ สามหนึ่งไว้นี่ครับ
ครับผม
อยู่ในท้องเป็นท้องที่สองแล้ว
แมนทองที่สองไอ้ลูกของไอ้ตัวนั้นคือลูกของมันครับ
อ่าเพิ่นว่า โอ้ตัวนี้บ่พี่
แมนครับ คือลูกของมันครับ
โอ้ ตัวฝั่งนี้คือลูกตัวที่แรกของเพิ่น
ครับ ไอ้ลูกหุ่นตันนะครับ
อ่า เอาลูกฮุตันนี่คือลูกของเพิ่นเนาะ
ตัวแรกของแมน แมนครับ
อ๋อนี่ครับเอาลูกฮุตันตัวนี้เป็นที่ว่าเฮาทายให้มึงว่าหันนะครับเนาะ
แมนครับ
เป็นลูกตัวที่แรกของเพิ่น
แมนครับ
โอ้นี่ครับเอามึงผลงานการใจลูกของเพิ่นเลยตัวนี้เป็นลูกของฮุตันเก้าเก้าเก้า
ครับ
ลูกตัวที่หนึ่งอันนี้ลูกตัวที่สองก็คืออยู่ในท้อง
แมนครับ
ใส่เค เอฟ สามหนึ่งไว้
เค เอฟสามหนึ่งครับ
อ่านี่ครับใส่ เค เอฟ สามหนึ่งไว้เนาะอันนี้มีราคากะ
ครับผม
ตามที่พี่ได้ได้บอกไว้จักบาทกับว่าคันเนี่ย
อันนี้อ่าเก้าสิบหกครับเก้าหมื่นหกพันบาทครับ
อ่า เก้าหมื่นหกพันบาท อันนี้คือเปิดไว้เนาะสามารถต่อรองได้ที่เก่า
ครับผม เปิดไว้ครับ ครับผมต่อรองหน่อยครับ
อ่าสามารถ สามารถต่อรองได้ครับเพิ่นว่าตรวจท้องแล้วรับประกันท้องเนาะ
ครับผม
อ่านี่ครับอ๋อมีมีอีกว่าพี่บ่เนี่ย
ไอ้โคมนี่นะโคมนี่ก็มีราคาอยู่ครับ
อ่าคมนี่ก็มีราคาอยู่เนาะ
แต่ว่าตัวนี้มันจะมีตำหนิคือ
ครับ
อ่าเมื่อวานเนี่ยลูกมันหางมันขาดไปหน่อยนึงตรงปลายหางครับ
อ๋อเอามึงเพิ่นว่าปลายหางมัน
ปลายหางครับปลาย
ถอยไปหน่อยนึงติ
ปลายหาง
อ๋อนี่ครับปลายหางของของลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
อ่านี่ครับ
มันหายไปหน่อยนึงครับ
อ่าปลายหางของลูกเพิ่นนะขึ้นอยู่กับพี่น้องที่มักตัวนี้มีราคาอยู่เท่าใดเนาะพี่ตัวนี้
ครับผม อันนี้เปิดไป หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันครับ
อ่าหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันบาทอันนี้ลูกตัวที่เท่าใดล่ะพี่
ครับผม อันนี้อ่าลูกตัวลูกตัวแรกครับ
อ่าลูกตัวที่แรกเนาะเป็นของพ่อใดครับผม
ครับผม อันนี้เป็นของหุ้นตันนะแต่บ่มีใบครับ
อ่าหูตันแต่บ่มีใบเนาะได้สักเดือนละครับพี่
ครับผม อันนี้ได้หกเดือนครับ
หกเดือนแล้วอ่าแล้วแม่เพิ่นท้องว่างบ่พี่หรือจังได
ครับผม แม่อันนี้ผสมแล้วครับ
แม่ผสมแล้วใส่พอได้ไว้ครับ
ใส่เอ่อ หกแปดครับ เค เอฟ หกแปดครับ
อ่าใส่เจ้ากาเลตเนาะอ่าเจ้ากาเลต
ครับผม
เค เอฟ หกแปดนี่ครับ
ครับ
อ่าเนาะครับเนาะใส่ เค เอฟ หกแปด ไว้เพิ่นว่ามีใบให้นำครับมีใบแล้วก็หลอดเพิ่นอยู่ข้างหน้านะครับเนาะใส่เคเอฟ
ครับผม
หกแปด ไว้ อันนี้ท้องตัวท้องไว้พี่เนี่ย
อันนี้เอ่อผสมไปรอบพันรอบกลางเดือนประมาณวันที่สิบสี่สิบห้าเดือนนี้ครับ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าเพิ่งจะ
เพิ่งผสมไปครับผม
ผสม อ่าเพิ่งจะผสมไปเนาะครับเนาะนี่ตัวนี้ก็ตามราคาที่พี่เพิ่นได้บอกไว้นี่สามารถต่อรองได้กันเนาะพี่เนาะ
ต่อรองเลยครับผม
อ่าสามารถต่อรองได้เอ้าพี่บัดนี้กันจากที่เฮามึงมึงมาหลายๆตัวบัดนี้มีช่องทางการติดต่อจังใดแน่ครับพี่
ก็เอ่อเบอร์โทรนะครับ
ครับผม
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ครับผม
ห้าสองเก้า หนึ่งเก้าห้าเก้าครับ
ครับผมของพี่พี่บีเนาะ
บีครับผม
อ่าหรือว่ามามึงงัวโตจริงได้อยู่บ้านใดครับ
อ่าอยู่บ้านผือโปดครับตำ
บ้านผือโพด
ตำบลทุ่งศรีเมือง
ครับ
อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ่านี่นะครับต้องก็ตามเบอร์โทรตามรายละเอียดที่พี่เพิ่นแจ้งเนาะงัวที่เปิดราคาไว้ก็สามารถต่อรองได้ทุกตัวเนาะ
ครับผม ต่อรองต่อรองในทกโตนะครับ
อ่าเพิ่นว่าสามารถต่อรองได้ทุกตัวนะครับอ่ะ
เอ่อส่งฟรีร้อยห้าสิบกิโลครับ
ร้อยห้าสิบกิโล
ครับส่งฟรีครับ
อ่าร้อยห้าสิบกิโลส่งฟรีไปนะครับเพราะว่าเพิ่นก็มีรถรับส่งอยู่แล้วนะครับเนาะ ถ้าพี่น้องที่อยากจะได้เพิ่นก็ลองโทรมาสอบถามกันได้นะครับเนาะ